สวัสดีครับ วันนี้ ร้านฟินมอเตอร์ไซค์สมุทรปราการนะครับ มาใหม่ครับ รถใช้งานได้ปกติ นะครับ ตัวนี้เป็น Vespa นะครับ Sprint หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็น สาม วี ไอ อี ครับ เดี๋ยวดูภายนอกรถคันนี้สวยๆครับ ริ้วรอยมีตามการใช้งานทั่วไปครับ ครับ เดี๋ยวให้ดู โช้คหน้าหลังปกติระบบไฟใช้งานได้ครับ ภายนอกครับผม ครับ คลิปนี้ ระวังพวกมิจฉาชีพก็ป้ายนะครับผม รถอยู่สมุทรปราการนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ เอกสารชุดโอนครบครับ ภาษีหกหกครับ ครับ ให้ดูแบบละเอียด คลิปนี้ยาวหน่อยครับ ตัวนี้ ผมว่าขับแล้วเท่นะครับ ส่วนตัว ครับ มีกุญแจสองดอกนะครับ เปิดใต้เบาะให้ดูครับ อ่า นะครับ เออ ตัวนี้เปิด เปิด เปิดเกะได้ครับ กดเข้าไป อ่า แกะเก็บของ ครับ แล้วก็ อ่า หมุน เลขไมล์ สี่หมื่นสองพันหกร้อย นะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ได้ไปคุ้มครับ ราคาไม่แรงขับแล้วหล่อ บอกเลย โอเค ขอบคุณครับ